แนวทางการแต่ง Panda เวอร์ชั่น 2 มาแล้วค่ะ คันนี้มาพร้อมชุดแต่งมาซาโตะเซตเต็มแล้วก็ยังไม่พอ คันนี้เราจัดเซตแพนด้าที่อุดเสาอากาศ หล่อยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมมี่อีซูซุเมโทรสาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดค่ะสำหรับวันนี้เราเดินทางมาถึง Panda เวอร์ชัน2 กันค่ะ คันนี้จัดเต็มเหมือนเดิมนะคะ มาพร้อมชุดแต่งมาซาโตะเซ็ต 26 ชิ้น แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆเนี่ยสำหรับคันนี้ต้องบอกเลยว่าเหมือนตัวรุ่น Elegant จริงๆ อุปกรณ์มาครบแล้วก็หล่อถูกใจแน่นอน เดี๋ยววันนี้บีมพามาชมแบบจัดเต็มเลยค่ะ ว่าแต่งอะไรบ้างแล้วหล่อแค่ไหน อุปกรณ์ของแต่งแต่ละอย่างราคาเท่าไหร่ ไปชมกันค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นรุ่นตัว Active นะคะ ราคารถจะอยู่ที่ 1,196,000 ค่ะพี่สำหรับสีขาวมุก ถ้าสีบรอนซ์เงินราคาจะอยู่ที่ 1,184,000 นั่นเองค่ะสำหรับคันนี้ต้องบอกเลยว่าพี่แต่งจัดเต็มจริงๆ คือดูเผินๆเนี่ยเหมือนตัวรุ่น Elegant เลยเนาะแล้วก็อย่างที่พี่ๆรู้กันเนาะอุปกรณ์ของแต่งต่างๆ เดี๋ยวบีมจะบอกให้ชัดเจนเลยนะคะ เดี๋ยวบีมขอเริ่มตั้งแต่ชิ้นแรกนะคะ ของตัวชุดแต่งมาซาโตะกันสำหรับชุดแต่งมาซาโตะเนี่ยเขาจะมีเซตทั้งหมด 26 ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกเลยก็คือตัวโลโก้ฝากระโปรงเนาะเป็นดีไซน์เหมือนเดิมเลยก็คือมาซาโตะสปอร์ตนั่นเองนะคะ มาพร้อมในส่วนของเขี้ยวคู่หน้าพี่ดีไซน์ตรงนี้เขาจะทำกิมมิกเนี่ยให้คล้ายตัวรุ่น RS นะคะสำหรับ 2 ชิ้นนี้นะพี่เขาจะทำดีไซน์เป็นสีดำแล้วก็ดูชัดๆนะสำหรับสีดำตรงนี้เป็นแค่ตัวชิ้นงานที่ครอบเข้าไปเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีการแบบถอดตัวกระจังหน้าออกนะคะ เป็นแค่ตัวครอบเท่านั้นเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ ดูเนี่ยก็ดูดุๆเหมือนเช่นเคยเลยค่ะสำหรับตัวชุดแต่งตรงนี้ เพราะว่าตัว Active เนี่ยเขาจะคุมโทนเป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะ โอเค ชิ้นถัดไปค่ะสำหรับตัวไฟตัดหมอกแน่นอนว่าลูกค้าทุกคันติดตั้งตัวไฟตัดหมอกกันแทบทั้งหมดเลยนะคะ เพราะหนึ่งเลยไฟตัดหมอกตรงนี้มันเพิ่มความสวยงามให้กับด้านหน้าของตัวรถเนี่ยเหมือนเคย แล้วก็ยังมีข้อดีก็คือสำหรับไฟตรงนี้พี่เราขับในกรณีที่ฝนตกหนักๆเนี่ยก็สามารถเปิดไฟตัดหมอกได้นะคะ หรือเปิดในพื้นที่ที่มีหมอกลงหนาจัดเนี่ยตรงนี้ก็ช่วยส่องสว่างให้เราเพิ่มเติมจากไฟด้านหน้าตัวรถนะสำหรับไฟตัดหมอกตรงนี้ราคาจะอยู่ที่ 3,500 บาทนะคะ เป็นไฟ LED เช่นเคยค่ะ โอเค ถัดมาที่ตัวชุดแต่งกันนะคะสำหรับเซตนี้ชุดแต่งมาซาโตะเนี่ยเขาจะเป็นตัวเซตหน้าใหญ่นิดนึงนะพี่นะ ดีไซน์เนี่ยเขาครอบไปถึงเกือบกันชนด้านหน้าเลยทั้งหมดนะ มีในส่วนของไฟ
มี
daylight ให้ชัดเจนพี่ แล้วก็ไฟ daylight ตรงเนี้ยเขาจะอยู่ในช่อง Air Curtain นะ แต่ว่าที่ชอบของมาซาโตะนะคะ เพราะว่ามาซาโตะเนี่ยเขาไม่ได้ทำตัวไฟ daylight ตรงเนี้ยติดทับตัวช่อง Air Curtain ไป ช่อง Air Curtain เนี่ยยังสามารถใช้งานได้อยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ พอดูกันชัดๆนะจะมีในส่วนของการเว้าตรงด้านกลางตรงนี้นะคะ ให้เห็นชัดเจนในส่วนของช่อง Air Curtain ค่ะ ถัดมาของตัวชิ้นงานสเกิร์ตนะคะ
ถัดมา
ชิ้นงานสเกิร์ตอย่างที่บีมบอกเลยว่าเขาทำดีไซน์เป็นดำเงาทั้งหมดนะคะ คุมโทนกับรถที่เป็นสีขาวมุกแน่นอน แล้วก็ชิ้นงานเขาตรงนี้สีเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แทบจะไม่ต่างกันเลยสำหรับสีขาวมุกของตัว Active นั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับตัวเซ็นเซอร์นะคะ คันนี้จะไม่มีตัวเซ็นเซอร์เพิ่มเข้ามานะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนรู้สึกว่าอยากจะติดเซ็นเซอร์เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถติดตั้งได้นะ ตรงนี้ก็เพิ่มในส่วนของการขับขี่เนี่ยช่วยเราบอกระยะด้านหน้าได้เลยนะคะ มีเสียงแจ้งเตือนแล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดให้ด้วยค่ะ แล้วก็ขอย้ำในส่วนของตัวเซตสเกิร์ตนิดนึงนะพี่ เซตสเกิร์ตตรงนี้เขาสามารถเอาคำว่ามาซาโตะออกได้นะคะ มาซาโตะตรงนี้มันจะเป็นแค่ตัวสติกเกอร์เท่านั้นนะคะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถแจ้งน้องบีมได้เลยนะ ขยับกันมาที่ด้านข้างของตัวรถกันค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ บีมขอเริ่มที่ตัวชุดแต่งกันก่อนเลย เพราะว่าของมาซาโตะเนี่ยเขามีตัวชุดแต่งในส่วนของครอบช่องลมมาด้วย ตรงนี้สวยนะ เพราะว่าบางแบรนด์เนี่ยก็ไม่มีนะคะ ของมาซาโตะทำดีไซน์เป็นคาร์บอนนะพี่
ของมา
แล้วก็ชิ้นงานเขาสวยจริงๆ ให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะ ขยับกันลงมาที่ด้านล่างกันนิดนึงค่ะ ตัวคิ้วล้อนะคะสำหรับคิ้วล้อตรงนี้เป็นดีไซน์สีดำเงา แต่บีมบอกก่อนนะคะ ของมาซาโตะเนี่ยไซส์เขาจะค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึง จะอยู่ประมาณเกือบ
จะอยู่
4 นิ้วเลยนะสำหรับตรงนี้นะคะ ดีไซน์ดำเงาชิ้นงานเนี่ยมียางรองกันกระแทกให้หมดนะคะ ทุกชิ้นงานของมาซาโตะเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาจะตัดเป็นสีดำเงาเป็นส่วนใหญ่นะ โอเค เรามาที่ตัวล้อแม็กขนาด 20 นิ้วของเรากันค่ะต้องบอกเลยว่าล้อแม็กตรงนี้หล่อจริงๆ แล้วก็ไซส์จัดไป 20 นิ้ว ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ล้อนี้จะเป็นล้อของตัว VRP นะคะ ลายเนี่ยจะเป็นลายซีกเยอะนิดนึงนะพี่นะ แล้วก็เป็นดีไซน์สีดำเงา เป็นแม็ก 6 รูนะคะ แล้วก็ตรงนี้ลูกค้าไม่ได้ใส่ตัวครอบคาลิเปอร์หรือว่าใส่อะไรเพิ่มเติมน็อตก็เป็นน็อตเดิมๆจากของตัวรถ Isuzu นะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยอยากจะได้ตัวน็อตเดิม เวลาการใช้งานเนี่ยจะได้แข็งแรงทนทานนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าตัวน็อตที่เป็นสีเนี่ยที่คุมโทนกับตัวรถเนี่ยจะไม่แข็งแรงทนทานนะ แต่ด้วยความที่การทำสีเนาะพี่เนาะเขามีระยะเวลาในการใช้งานบางทีอาจจะลอกหรืออาจจะล่อนได้เวลาที่เราใช้งานไป ลูกค้าก็เลยอยากได้ความสบายใจ อยากได้ตัวน็อตเดิมของตัวล้อนะ โอเค ล้อแม็กตรงนี้นะคะ มาพร้อมตัวยาง Lenso ตัวฟินิกกันอีกแล้วค่ะสำหรับยางเนี่ยก็จะเป็น 265/50 R20 เหมือนเดิมนะคะ สวยๆ แต่ว่าของลายเนี่ย Lenso เนี่ยเขาจะไม่ได้มีลวดลายอะไรเยอะเหมือนแบรนด์อื่นเนาะก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้เลย ถ้าพี่ๆที่ชอบแบบเรียบๆเนี่ยของ Lenso เนี่ยก็ตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าตัวยางเขาราคาไม่แรงแล้วก็มีรับประกันให้ทั้งหมดครบชัดเจนค่ะ ขยับกันมาที่กระจกกันนิดนึงค่ะสำหรับกระจกตรงนี้ลูกค้าก็เลือกเปลี่ยนตัวกระจกพับไฟฟ้าเพิ่มเติมนะคะเพราะรุ่นเดิมของตัว Active เนี่ยเขาจะเป็นกระจกสีดำด้านเนาะแล้วก็เป็นระบบในส่วนของการผลักเก็บนะคะ แต่ตรงนี้เราเปลี่ยนใหม่ให้เป็นงานเบิกศูนย์นะคะ มีไฟเลี้ยวติดที่กระจกชัดเจนแบบนี้เลยพี่แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดนะคะ ในส่วนของกระจกให้ด้วยในส่วนของแผงประตูนะสำหรับกระจกพับไฟฟ้าตรงนี้ราคาจะอยู่ที่ 12,000 บาทนั่นเองค่ะ แต่ว่าสำหรับตัวชุดแต่งเนี้ยเขาจะมีตัวครอบกระจกนะคะ เป็นในส่วนของตัว Kevlar กันอีกแล้ว มาซาโตะทำถึงนะคะทำเป็น Kevlar แทบทั้งหมดเลย ตรงนี้เราก็ครอบชิ้นงานติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะ โอเค ที่สำคัญนะคะสำหรับกระจกตรงนี้พี่ๆแอบเห็นเนาะว่ามีกล้อง 360 ด้วย คันนี้มีติดตั้งกล้อง 360 เพิ่มเติมแน่นอนเดี๋ยวรีวิวในรถให้ดูค่ะ ลงมาที่ด้านล่างกันนะคะสำหรับกาบประตูค่ะกาบประตูของมาซาโตะก็เป็นดีไซน์เล็กๆแบบนี้นะพี่ไม่ได้ทำดีไซน์ใหญ่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะแล้วต้องบอกจริงๆว่าตรงนี้มาซาโตะสปอร์ตจริงๆนะคะเพราะทำดีไซน์เป็นสีดำเงาแล้วก็ตัดขีดแดงด้านล่างนะคะไม่ได้เป็นชิ้นงานใหญ่เหมือนเมื่อก่อนบอกเลยว่าด้านข้างดูหล่อสุดๆค่ะมาพร้อมในส่วนของครอบบันไดนะคะเป็นสีดำเงาให้คุมโทนกับตัวรถได้ดีเลยแล้วก็ในส่วนของครอบบันไดตรงนี้พี่ขึ้นลงง่ายสบายใจแน่นอนไม่เกะกะเวลาที่เราจะเดินขึ้นรถหรือลงรถค่ะ มาที่ด้านหลังของตัวรถกันค่ะสำหรับด้านหลังดีไซน์หล่อจริงๆนะพี่บีมขอเริ่มที่สปอยเลอร์บนกันก่อนนะคะในส่วนของสปอยเลอร์บนพี่เป็นสีดำเงานะคะแล้วก็เว้าในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ชัดเจนเหมือนเดิมของมาซาโตะเขาจะเว้าไปเลยนะพี่ไม่ต้องกังวลว่าเวลาที่เราเหยียบเบรกเนี่ยต่างๆเนี่ยจะทำให้เบรกเราเนี่ยพี่รู้สึกว่าเห็นไม่ชัดเจนตรงนี้ชัดเจนแน่นอน 100% แล้วก็คุมโทนเข้ากับการแรปหลังคาของเราได้ดีจริงๆค่ะมากันที่ด้านคาดเอวกันบ้างพี่ต้องบอกเลยว่าคาดเอวมาซาโตะบีมเชียร์จริงๆนะเพราะว่าคาดเอวมาซาโตะเนี่ยไม่ได้สวยอย่างเดียวเขามีไฟเบรกติดที่ตัวคาดเอวด้วยแล้วก็เป็นไฟวิ่งนะเดี๋ยวบีมลองเหยียบเบรกให้ดูนะคะ เวลาที่เราเหยียบเบรกนะพี่ไฟก็จะติดชัดเจนแบบนี้เลยนะคะสวยจริงๆนะเพราะว่าดีไซน์บางแบรนด์เนี่ยเขาจะทำเป็นแค่มีความเข้มขึ้นแต่ถ้าของมาซาโตะเนี่ยเขาก็จะเป็นไฟวิ่งแบบนี้ไฟเบรกดวงที่3พี่ดูเห็นชัดเจนแล้วก็ติดที่ตัวคาดเอวด้วยความส่องสว่างเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้สว่างเกินไปนะคะอยู่ในที่พอเหมาะพอดีนะแล้วก็ในการใช้งานเนี่ยบีมบอกเลยว่าดีไซน์เขาทำออกแบบมาได้ดีแล้วก็สวยจริงๆค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นนะคะของมาซาโตะที่เขาจัดให้เป็นเซต Kevlar นะพี่ก็คือตัวคิ้วครอบทะเบียนนั่นเองค่ะ ชิ้นนี้ก็ทำเป็น Kevlar มาให้ครบคันเลยนะคะสำหรับพี่ๆเนี่ยที่สงสัยว่าตรงนี้ไม่ติดได้ไหมหรือว่าอยากจะได้เป็นสีดำเงาเลยเนี่ยตรงนี้บีมบอกก่อนนะคะว่าเขาทำเป็น Kevlar เท่านั้นนะพี่นะโอเคค่ะ ขยับกันมาที่กันรอยท้ายกันนิดนึงกันรอยท้ายเป็นดีไซน์เดิมของมาซาโตะค่ะ ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมนะคะ เป็นดีไซน์ที่เป็นสีดำเงา แล้วก็มีด้านกลางเนี่ยเป็นโครเมียมสกรีนโลโก้มาซาโตะสปอร์ตเป็นสีแดงนะคะ ชิ้นงานเขาค่อนข้างที่จะใหญ่พี่ให้พี่มั่นใจได้เลยว่าถ้าพี่ติดของแบรนด์เขาเนี่ยเวลาที่เราเนี่ยหยิบของหรือว่าอาจจะไปโดนเนี่ยในส่วนของด้านท้ายเนี่ยตรงนี้เขาก็ช่วย save ในส่วนของด้านหลังให้เราได้เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ ขยับกันมาที่สุดหล่อของเรากันก็คือตัวสเกิร์ตด้านหลังนะคะ สเกิร์ตด้านหลังของมาซาโตะเนี่ยเขาทำดีไซน์ออกมาสวยนะ เขาไม่ได้ทำดีไซน์เป็นท่อคู่นะคะ ก็เป็นท่อเดี่ยวแบบนี้ แต่ว่าทำดีไซน์มาเป็นไซส์แนวนอนนะคะ แล้วก็ยาวนิดนึง ตัดรับในส่วนของไฟถอยด้านหลังได้ดีเลยนะ แล้วเขาก็มีตัดชิ้นงานที่เป็นสีแดงเนี่ยเล็กน้อย ไม่ได้ทำดีไซน์ให้ดูแบบเด่นด้านท้ายเนี่ยให้เป็นสีแดงซะส่วนใหญ่นะ ออกแบบมาได้สวยเลยค่ะ แล้วก็มี bumper ด้านล่างเนี่ยตรงนี้ก็ทำเป็นสีบรอนซ์เงินทำให้เข้ากับด้านท้ายของตัวรถ แล้วก็ดูมีมิติแน่นอนค่ะสำหรับพี่ๆที่ชอบมาซาโตะเนี่ยถูกใจแน่เลย เรามาที่ภายในของตัวรถกันค่ะสำหรับภายในคันนี้ก็แต่งออปชั่นแบบครบจัดเต็มเหมือนเดิมนะคะสำหรับสิ่งแรกที่บีมจะรีวิวนะคะ ก็คือตัวเบาะหนังนั่นเองสำหรับเบาะหนังคันนี้นะคะ ลูกค้าสอบถามกันมาเยอะมากว่าน้องบีมตัว PVC เนี่ยสามารถทำเป็นแบบ RS ได้ไหมพี่ดูเลยอันนี้คือเบาะ PVC นะคะ แล้วก็ทำดีไซน์เหมือนตัว RS นะคะ ในส่วนของดีไซน์เหมือนกันกับนัปป้าเลยค่ะ มีการฉลุด้านข้างให้เหมือนเดิม ตรงนี้มีฉลุให้เพื่อว่าจะได้ระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะคะ เวลาที่ลูกค้าเนี่ยจอดรถตากแดดก็จะได้ไม่ร้อนก้นเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะ แล้วก็สำหรับตัว PVC นะคะ สีเนี่ยเขามีให้เลือกเหมือนนัปป้าเลยพี่ สีก็สวยเหมือนกัน แต่ความแตกต่างเนี่ยจะแตกต่างหลักๆเลยก็คือในส่วนของวัสดุนะคะของ PVC เนี่ยเขาจะมีความผิวแบบ เขาเรียกว่ามีลายเส้นนิดนึงอะค่ะสำหรับผิวเขา แต่ว่าถ้าเป็นนัปป้าเนี่ยเขาก็จะเรียบไปเลย แล้วก็ชิ้นงานเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับบุนุ่มทางด้านวางพนักแขนนะคะ ในส่วนตรงนี้ค่ะเบาะ PVC แบบนี้เลยนะพี่ทำดีไซน์แบบนี้เลย ราคาจะอยู่ที่ 12,000 บาทค่ะ เบาะหนังนัปป้าจะอยู่ที่ 15,000 แล้วก็เบาะหนังไมโครไฟเบอร์นะคะพรีเมียมไปเลยอยู่ที่ 19,000 นะคะแล้วก็ออปชันถัดไปนะคะสำหรับตัวกุญแจ push start นี่เลยนะคะ เรามีแบบนี้ให้กับลูกค้าทั้ง 2 ดอกเลย ในการสตาร์ทรถหรือว่าดับรถเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะง่ายเลยพี่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้เราแค่เอากุญแจไว้กับตัว แล้วก็สามารถกดสตาร์ทได้เลยนะคะ หรือเราจะสตาร์ทแบบว่าออกจากนอกตัวรถก็ได้ warm แอร์เนี่ยให้ห้องโดยสารเราเย็นแล้วเราค่อยเข้ารถนะคะ ก็ได้เหมือนกัน ก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่บีมชอบมากเลย คือตัวระบบเนี่ยพี่เขามี walk away auto lock มาแล้วนะคะ พร้อมในส่วนของระบบกันขโมยนะคะ มาให้กับเราแล้วทั้งหมดนะคะ ระบบของตัวกุญแจตรงนี้พี่มีให้เลือก 2 แบบนะคะ ก็คือแบบแรกนะคะ เป็นตัวที่แถบสายไฟราคาจะอยู่ที่ 5,500 บาทนะคะ แต่ถ้าซ็อกเก็ตตรงรุ่นไม่มีการไปเกี่ยวข้องกับตัวสายไฟของตัวรถเลย ราคาจะอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ พร้อมกุญแจ 2 ดอกแบบนี้นะ พี่สามารถซื้อเคสสวยๆเนี่ยมาใส่ตัวกุญแจนี้แล้วก็ใช้งานได้เลยนะคะ บอกเลยว่ากุญแจแบบนี้พี่เขาจะไม่มีตัวก้านดอกเนี่ยมาแทงกระเป๋าเรา หรือถ้าชอบห้อยตรงแบบเข็มขัดอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะไม่แทงต้นขาของเรานะคะ ใช้งานได้สบายแล้วก็ตรงนี้บอกเลยว่าเขามีระบบหลาย ๆ อย่างที่คุ้มค่ากับการติดตั้งแน่นอนค่ะ โอเค ระบบถัดไปนะคะที่บีมจะพูดถึงก็คือตัวกล้อง 360 นั่นเองค่ะ ทางด้านนี้เลย ตัวกล้อง 360 ชัดเจนอยู่แล้วบีมรีวิวหลายคลิปมากนะคะ ตัวนี้สามารถใส่ซิมการ์ดได้นะคะพี่ใส่ซิมการ์ดเพื่ออะไร เพื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยเราใช้งานปกติเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องปล่อย hotspot เข้ามาที่ตัวจอและเราใช้งานตัวจอได้เลยเหมือนเอาแท็บเล็ตเนี่ยมาไว้ในรถแบบนี้พี่ดูหนังฟังเพลง ดูกล้อง 360 ภาพเขาก็ชัดเจนแบบนี้ อันนี้จะเป็นภาพ Street View นะพี่ สามารถดูได้เหมือนกันทั้งหมด ด้านหน้า ด้านหลัง ซ้ายขวา อันนี้บีมเปิดประตูเนาะ มันก็เลยจะขึ้นภาพแบบนี้นะคะ ก็สามารถดูได้ หรือจะดูเป็น 3D พี่ ภาพชัดมากนะคะ พี่ดูให้เห็นกันแบบชัดๆเลย แล้วที่สำคัญตรงนี้เขาสามารถบันทึกภาพนะคะ เวลาที่เราขับขี่ได้ถึง 4 จุดเลย ไม่จำเป็นจะต้องติดกล้องหน้ารถเพิ่มเติมเลยนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนรู้สึกว่าน้องบีม พี่ว่าพี่อยากจะติดว่ะ เพราะว่าตรงนี้มันไม่เห็นตัวหน้าฝากระโปรงตัวรถ ถ้าจะมีอะไรเนี่ย หล่นใส่ตัวฝากระโปรงรถพี่หรือกระจกรถพี่เนี่ยพี่จะไม่มีกล้องบันทึกภาพเหตุการณ์ตรงนี้ไม่ต้องกังวลพี่ เพราะทางเรามีกล้องบันทึกภาพหน้ารถแถมให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ก็ใช้งานแบบสะดวกสบายเลยค่ะ ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับออปชันกล้อง 360 นี้นะคะ บีมไม่ได้เข้าไปเล่นในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานให้ดูนะคะ เพราะว่าคลิปอาจจะยาวไปเนาะ เดี๋ยวถ้าพี่ๆท่านไหนอยากจะให้บีมรีวิวในส่วนของกล้อง 360 แบบจัดเต็ม สามารถใช้อะไรได้บ้าง หรือว่าออปชันที่มีในฟังก์ชันนี้มีอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้นี้ได้เลยนะ เดี๋ยวบีมรีวิวให้ดูแบบจัดเต็มนะคะ จะได้ไม่รบกวนพี่ท่านอื่นที่อยากจะดูว่าคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มนะ และอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ไม่พูดไม่ได้เลยสำหรับแพนด้าคันนี้ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยอุดเสาอากาศแล้วก็ใส่ครีบฉลามเพิ่มเติมค่ะ พี่ลองดูกันชัดๆเลยนะ คันนี้เหมือนตัวรุ่น Elegant จริงๆนะ แตกต่างแค่นิดหน่อยเท่านั้นนะคะ มองเผินๆเนี่ยแทบไม่รู้เลย เพราะว่าคันนี้เขาดูหล่อแล้วก็สวยจริงๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกอุดเสาอากาศแล้วก็ใส่ครีบฉลามเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของตัวแรปหลังคาค่ะ แรปหลังคาเนี่ยคันนี้ลูกค้าแรปแค่ครึ่งคันนะคะ ไม่ได้แรปมาถึงตัวหูกระจกค่ะ เพราะว่าตัวหูกระจกเนี่ยลูกค้าใส่ตัวชุดแต่งอยู่แล้วเนาะ ตรงนี้ราคาก็จะอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะสำหรับพี่ๆที่บอกว่าน้องบีม พี่ไม่อยาก wrap แบบครึ่งคันแบบนี้ พี่อยากทำเหมือน RS ทำได้ไหมทำได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าแบบ RS นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 5,500 บาทนั่นเองค่ะ ยังไงน้องบีมก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับแนวทางการแต่งรถ Isuzu Mu X Active คันนี้นะคะ หวังว่าจะโดนใจพี่ๆนะคะ อุปกรณ์ของแต่งต่างๆ บีมได้บอกรายละเอียดชัดเจนแล้วนะคะ ชอบชิ้นไหนหรือว่าไม่ชอบชิ้นไหนสามารถตัดออกหรือเพิ่มขึ้นได้เลยค่ะ ทุกอย่างอุปกรณ์ตรงนี้สามารถจ่ายรวมกับค่าตัวรถได้ด้วย หรือจะจ่ายแยกจากเงินดาวน์ก็ได้นะคะ ถ้าพี่ๆรู้สึกว่าน้องบีมพี่ไม่อยากโดนคิดดอกเบี้ยเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ในส่วนของยอดจัดสินเชื่อ ตรงนี้บีมก็บริการหมดเลยค่ะ แล้วก็พี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่กรุงเทพปริมณฑลนะคะ ของบีมมีบริการจัดส่งนะคะ ตัวรถทุกจังหวัดให้กับพี่ๆค่ะ รวมทั้งการบริการไฟแนนซ์นะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์ทุกจังหวัดให้เช่นเคยค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ ทุกอย่างเรามีรับประกันให้นะคะ ด้วยที่บีมเนี่ยแต่งรถตัว Active มาเนี่ยเป็นร้อยคันพี่เชื่อใจได้เลยว่าตรงนี้นะคะ บีมดูแลให้ครบทั้งหมดทุกปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวรถบีมใส่ใจแล้วก็ดูแลค่ะ เรามีบริการหลังการขายที่ดีนะคะ ในส่วนของทีมงานของเราตรงนี้ก็มีทักษะในการดูแลลูกค้าแตกต่างกัน แล้วก็ต้องเชื่อเลยค่ะว่าตรงนี้เรามีบริการให้กับลูกค้าทั้งหมด ไม่ว่าทางด้านเทคนิคหรืออุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติม แล้วก็ตัวรถนะคะ ให้พี่เชื่อใจได้เลยว่าซื้อรถกับทีมงานเราตรงนี้ปลอดภัย 100%แล้วก็ความเชื่อถือมีแน่นอนค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจโปรโมชั่นนะ สามารถโทรหาบีมได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0995656293 นะคะ Facebook ของบีมชื่อว่าบีมมี่อีซูซูป้ายแดงเมโทรชัยพฤกษ์ค่ะ แล้วก็ช่องทางสุดท้ายนะคะสำหรับ TikTok ตอนนี้มาใหม่ล่าสุดนะ ชื่อว่าเซลบีมมี่อีซูซูเมโทรค่ะ ยังไงก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้องบีมด้วยนะคะ ยังไงวันนี้น้องบีมขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ